สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวสิงห์ ชาวสิงห์ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 สิงหาถึง 14 กันยา เป็นดวงเรื่องของงาน เรื่องของความรัก เรื่องของ สุขภาพ ชาวสิงห์ประจำเดือนเมษาปี 64อ่ะใครเป็นสิงห์ สิงห์อยู่ไหนกัน ชาวสิงห์ เชิญ มารับคำพยากรณ์มาฟังแม่หมอมะลิ แม่หมอพลังบวก มาอ่านไพ่ ให้กับชาวสิงห์รู้ว่าในเดือนเมษา ชาวสิงห์นั้นมีพลังยิ่งใหญ่มากเพียงใด มีโชคลาภมากเพียงใด มาดูชาวสิงห์ที่เป็น และเป็น The Sun นี่ พลังงานของชาวสิงห์ในเดือนเมษา ที่มันเจิดจรัสมากๆ ที่ เป็น The Sun เป็นเงินทอง เป็นอำนาจ เป็นวาสนา คือบารมีล้วนๆ บุพกรรมเก่าแต่หนเก่า วาสนาที่สะสมมาแต่ชาติปางก่อนด้วย ชาตินี้ด้วย เป็นคนใจบุญสุนทานด้วย ชีวิตจึงประสบความสำเร็จ เร็วมาก ดวงพุ่ง ไวมาก เพราะว่า นี่เลย บุญที่คุณสะสมมา สิ่งดีๆที่คุณ ความดีที่ชาวสิงห์สะสมมา จากชาติปางก่อนด้วย จากภพก่อนด้วย และในปัจจุบันชาติด้วย The World เนี่ย เป็นคนที่จิตใจดี ใจอ่อน ขี้สงสาร ชอบทำบุญ ชอบเข้าวัด ปฏิบัติธรรม อะไรที่มันเป็นบุญ สิงห์เอาหมด เป็นไปช่วยเขาหมด บางทีเขาก็ไม่ได้ขอ เสนอหน้าไปช่วยเขาเลย นะ ชาวสิงห์เนี่ย ช่วยถูกคนก็ดีไป ช่วยผิดคนก็มีแต่จะโดนสมน้ำหน้า ว่าจะแบบเสนอหน้าไปช่วยมันทำไม เห็นไหม ช่วยคนไม่ดูตาม้าตาเรือ ชาวสิงห์มันเป็นอย่างนี้ คือมันใจใหญ่ไง ใจนักเลง สายเปย์ ใจกว้าง บางทีช่วยเขานี่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง ช่วย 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 ช่วยแล้ว มันช่วยผิดคน ช่วยไม่ดูตาม้าตาเรือ ช่วยไม่ดูจังหวะจะโคน ไม่ดูคนเลย ว่าใครที่ สมควรจะช่วยเหลือไหมหรือไม่สมควร นี่แหละความที่เป็นสิงห์ความที่มีจิตใจดี ความที่เป็น คนที่เป็น The Fool ห้าว นักเลง กล้าได้กล้าเสีย คือกูช่วยเต็มที่ บทจะไม่ช่วยบทจะไม่เอานี่ก็คือไม่ทำเลยนะ สิงห์เป็นอย่างนี้เลย บทจะใจดีใจดีมาก นั่นแหละการที่ช่วยคนแล้วไม่หวังไม่คาดหวังไม่หวังผลประโยชน์ ไม่ได้คิดว่าช่วยแล้วเราจะต้องได้อะไรจากเขาเนี่ย มันก็เลยทำให้สิงห์เนี่ย มันมีบุญอะ มีบุญแล้วประสบความสำเร็จเร็ว ได้โชคลาภการเงินการงานเร็วได้ตำแหน่งหน้าที่เร็ว บางทีของแบบนี้นะ มันเป็นอำนาจจาก ธรรมชาติอำนาจจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นอำนาจจาก มัน เหมือนอำนาจของธรรมชาติอะ อยู่อย่างเงี้ย ไม่เห็นมีอะไรเลย ลองธรรมชาติเอาคืนมนุษย์สิ คุณก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นอย่างไร แผ่นดินไหว น้ำท่วมภูเขาไฟระเบิด อะไรอย่างเงี้ย เวลาเป็นทีนี่ก็คือตายเรียบ เวลาเป็นทีนี่ก็คือแบบ พังทั้งโลกอะ ไม่เหลือสัก ชีวิตล่ะ แต่เวลาอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยมันก็แค่ดินนะ มันก็แค่ภูเขานะ มันก็แค่ต้นไม้มันก็แค่แม่น้ำ แต่เวลาพลังเขาอะ ถ้าเขารวมกันถ้าเขาเอาคืนมนุษย์เอาคืน ทุกๆคนอะ เอาคืน คนที่ไม่เห็นค่า พลังมันมหาศาลนะ มันเปรียบเหมือนกับ บาปและบุญด้วย ความดีด้วยความชั่วด้วย ความดีคุณทำอะใครเห็นไหม ความชั่วคุณทำใครเห็นไหมคุณจะทำให้ใครเห็นก็ได้ไม่เห็นก็ได้แต่อำนาจมันอะ เวลามันถึงที่สุดอะ อำนาจความดีความชั่วมันเยอะนะ มันจะทำให้คุณเป็นอะไรก็ได้ หรือภพต่อๆไป มันจะทำให้คุณเป็นอะไรก็ได้ไอ้ความดีความชั่วเนี่ย มันใครๆคิดว่า มันก็แค่นั้น ทำไปก็แค่นั้น แต่ไอ้การสั่งสมบุญบารมีเนี่ย มันมีผลนะมันมีผลจริงๆต่อชีวิตของคน แม่หมอเชื่อมากแม่หมอเชื่อในเรื่องของการสั่งสมบุญ แต่เราไม่ได้ทำจน ไม่ลืมหูลืมตาเราทำด้วยสติเราทำด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ยการสั่งสมบุญการที่ทำไมคนบางคน ถึงมี อะไรดีๆในชีวิตทำไมคนบางคน ถึงไม่มีอะไรในชีวิต มันเป็นอำนาจจากความดีความชั่วที่สั่งสมมาด้วยจากภพก่อนๆด้วย แต่อย่างชาวสิงห์ในวันนี้ที่เราพูดถึงอ่ะ ทำไมเขาประสบความสำเร็จเร็ว เพราะเขาเป็นเนี่ยเป็น The World เนี่ย เป็นคนสร้างกรรมดีมาก่อน บุพกรรมดีมาก่อน เมื่ออำนาจ ความดีของเขามันถึงที่สุด สิ่งนั้นแหละจะดลบันดาลให้เขา ได้รับ อำนาจได้รับวาสนาได้รับตำแหน่งได้รับยศถาบรรดาศักดิ์การเงินที่มันแบบ ปังสุดๆการเงินที่แบบมาจัดเต็ม จะได้รับโชคก้อนใหญ่จะได้รับลาภก้อนใหญ่ จะได้มรดกหนักๆ ถ้าเป็นคู่ครองก็จะได้คู่ครองที่ร่ำรวยหนักๆคู่ครองที่อาจจะมีการสู่ขอมั่นหมายตกแต่งเพราะมันเป็นสี่ไม้เนาะ อาจจะมีการสู่ขอมั่นหมายตกแต่งแล้วมันคือมันอลังการสินสอดมันเวอร์วังอะไรแบบนั้นของชาวสิงห์นะ ในเดือนเมษา ถ้าตกแต่งนี่ก็คือแบบจัดใหญ่ ถ้าซื้อบ้านปลูกบ้านนี่ก็คือจัดใหญ่หลังใหญ่หลังหลายๆล้าน ชาวสิงห์ค่อนข้างที่จะมีแบบ วาสนาดีมาก ในช่วงของเดือนเมษา ดวงชะตากำหนด ฟ้าดินกำหนด ชาวสิงห์จึงได้พบ อะไรดีๆในช่วงเดือนเมษา หรือใครที่กำลังรอรับ อาจจะรอรับตำแหน่ง รอรับโชคลาภรอรับการเงินที่ดีเห็นไหม มันเป็น Page of Wands แล้วก็ Nine Pentacles ไม่ต้องทำอะไรแล้วชาตินี้ชาวสิงห์ การเงินดีมาก สบายไปทั้งชาติ วาสนาดียศถาบรรดาศักดิ์คือ เขาเอาใส่พานมาให้เลยล่ะ ในช่วงของเดือนเมษา ชาวสิงห์ไม่มีอะไรต้องกังวล อะไรที่วางได้ก็วาง เพราะมันเป็น เก้าดาบกับแฮงแมน เก้าดาบกับแฮงแมนนี่ก็คือ น่าจะ หวนนึกถึงอดีต น่าจะหวนนึกถึงสิ่งที่มันผิดพลาดที่มัน เป็นอดีตไปแล้ว แล้วก็ คือเหมือนมันอยู่ภายในใจ คือสมองมันจะ memory ไว้ไง มันเหมือนเป็นการ์ดอะไรที่แบบบันทึกไว้อะ แล้วบางทีบางอารมณ์อะ มันแวบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็อดคิดถึงเรื่องเก่าๆที่ยังอาลัยอาวรณ์ ตัดใจไม่ได้ อยากจะกลับไปแก้ไข อยากจะกลับไปปรับปรุง อยากจะกลับไปเปลี่ยนแปลง นะบางอารมณ์ ต้องบอกว่าบางอารมณ์นะ มันก็เลยทำให้ชาวสิงห์ วนคิดอยู่นั่นแหละ วนคิดอยากจะกลับไปแก้ไข แต่ทีนี้เราไม่ใช่โดเรมอน เราไม่ใช่โนบิตะ เราไม่มีลิ้นชักที่จะ เปิดแล้วโดดลง time machine ไปแก้ไขอดีต เราไม่มี กาลเวลาที่จะ นั่ง time machine ไป ไม่มีโดเรมอนช่วย เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึง ตรัสให้ปล่อยวาง ให้อยู่กับปัจจุบัน ให้อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันมันจะเป็นผล ไปถึงอนาคต นั่นแหละ มันจะทำให้ชาวสิงห์รู้สึกมีความสุข และปล่อยวางที่เป็นแฮงแมน จบอดีต จบอดีตซะ ไม่ต้องเอากลับมาคิดแล้ว เสียเวลา เพราะสิงห์จะเป็นเดอะซันแล้ว เห็นไหม จบอดีตแล้วเป็นเดอะซัน จบไหม เอ๊ะ แม่หมอรู้สึกว่าพูดวนๆ คือ สิ่งที่มันรบกวนภายในใจอะ สิ่งที่เรากลับไปแก้ไขไม่ได้ อย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนยืมตังค์ ให้มันยืมไปละ เป็นอดีตไปละ ผ่านไปละ 7 8 9 เดือนสมมุติ แล้วมันไม่เอามาคืนเราอะ แต่ตัวเราเอง ตัวชาวสิงห์ไม่ได้เดือดร้อนอย่างเงี้ย ในเมื่อมันไม่ให้แล้วใช่ไหม ไม่ให้ก็ตัดจบไปเลย ตัดจบแล้วก็เอามาเป็นบทเรียนอย่างเงี้ย จะให้กลับไปแก้ไข จะไปแก้ไขยังไงในเมื่อมันไม่ยอมคืนเราอะ มันพูดยากนะ เรื่องอดีตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ถ้าเรื่องดีๆมันจะไม่ค่อยจำ มันจะจำไอ้เรื่องที่มันแบบ ทำให้จิตตกอะ ไอ้เรื่องจิตตกนี่คือ จำมันเหลือเกิน แม่นเหลือเกิน ทุกวินาทีเลย ทุกช็อต เพราะฉะนั้น อย่าไปอะไรมากกับ สิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะ หมั่นตั้งหน้าตั้งตาทำความดี เนี่ย จะมีการทำบุญ การทำจิตอาสา มีความรื่นเริง มีความอิ่มเอมใจ มีความเบิกบานใจในเรื่องของ การ ทำบุญ การใจบุญสุนทาน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อ คนต่างๆ กลุ่มคน ผู้คน ที่มีความเดือดร้อนแล้วสิงห์หยิบยื่นความช่วยเหลือที่เราพอมีเราพอให้ได้ เราก็แบ่งปันให้เขาช่วยเหลือเขา มันจะนำซึ่งสิ่งดีๆ ดึงดูดพลังงานดีๆ โชคลาภชะตาชีวิตดีๆ สิ่งดีๆ ยศถาบรรดาศักดิ์คู่ครองที่ดี การงานที่ดี การงานที่ปัง อนาคตที่ดีเข้ามา ถ้าเราคิดดีทำดี เราจะลงมือทำในสิ่งที่ดีๆอ่ะ นึกออกไหม ถ้าเรา คิดถึงอดีต อดีตที่มันเป็นด้านลบ มันก็จะวนอยู่กับอะไรที่มันลบๆ แล้วมันก็จะไม่ไปไหน มันเหมือนพายเรือวนอยู่ในอ่าง มันก็จะวนเป็นวงกลมๆ คือมันไม่หลุด ไม่หลุดจากโคจร ไม่หลุดจากวังวนที่มัน คือเราควรจะออกไปได้ละ ควรจะสลัดมันออกไปละ ไม่ควรจะเก็บเอามาละ นะ มันจะเป็นประโยชน์ต่อชาวสิงห์ทั้งปัจจุบันและอนาคตมากกว่า อย่างอื่น นั่นแหละ การกังวลหรืออะไรมากเกินไป ก็ไม่เป็นผลดีต่อชีวิต นี่เขาบอกให้ปล่อยวาง ชิลๆไป พักผ่อน ทำแต่ละวันให้มันมีค่ามีความหมาย เตรียมรอรับโชครับลาภรับสิ่งดีๆ พอแล้ว นะ อย่าไป อะไรกับสิ่งที่มันผ่านมา ในเรื่องของคนรักคู่ครองก็เช่นกัน ชาวสิงห์จะเจอคู่ครองที่มีความเป็น คนเด่นคนดัง The Sun คู่ครองของชาวสิงห์ คู่ครองที่แท้จริงจะเป็นคนเด่นคนดัง จะเป็นคนร่ำรวย จะเป็นคนที่มีวาสนาดี เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคม มีการปรากฏตัวในวงสังคม หรือมีการไปออกงานอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วชาวสิงห์จะเจอคู่ที่ มีความโดดเด่นมีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับ เกณฑ์ชะตาชีวิตของคู่ครองสูงมากๆ คือเหนือกว่าชาวสิงห์มากๆ เพราะฉะนั้นการที่ชาวสิงห์ตัดจบอะไรไป คนรักที่มันไม่คู่ควรกับชาวสิงห์ ถ้าเคยมี ถ้าเคยผ่านมาแล้ว ถ้าเป็นคนที่ไม่ดีที่มันจบไปแล้วเนี่ย ชาวสิงห์จะเจอคนใหม่เข้ามาในชีวิตอีก ทีนี้มันจะดีกว่าเดิม มันจะปังกว่าเดิมอีก ไอ้คนเก่านั้นมันก็งั้นๆแหละ มันก็ห่วยๆของมันไป แต่ไอ้คนใหม่นี่สิ คนใหม่นี่ถึงขั้นเป็นเดอะซัน มีความยิ่งใหญ่ เกณฑ์ชะตาชีวิตดี ร่ำรวย มีความ เป็นผู้นำ ต้องบอกว่านะ จะเลือกอดีตหรือจะเลือกปัจจุบันก็ว่ากันไปนะชาวสิงห์ นั่นแหละ จะได้รับข่าวดีๆด้วย ข่าวดีๆในเรื่องของการงานโชคลาภด้วย เผลอๆข่าวดีที่มันมาถึงนั่นก็คืออาจจะมี เกณฑ์ สู่ขอตกแต่งมั่นหมาย ของชาวสิงห์นะ ในเรื่องของความรัก มีการสู่ขอด้วย การเงิน เขาเรียกว่าอะไรสินสอดนะไม่ใช่ว่าการเงินสิ อีกภาษาหนึ่ง ภาษาไทยมันจะมีหลากหลายเนาะ ชาวบ้านเขาเรียกสินสอด จะมีเกณฑ์สู่ขอมั่นหมายด้วยสินสอดที่ เยอะๆหน่อย หนักๆ นั่นแหละ จึงเป็นสิ่งที่ชาวสิงห์เตรียมตัวเตรียมใจ ได้รับข่าวดี มีเกณฑ์มั่นหมาย มีเกณฑ์ตกแต่ง จากคนรักคู่ครองที่มีความพร้อม และมีความที่จะ เต็มใจดูแลชาวสิงห์ตลอดไป อยู่เป็นคู่ของชาวสิงห์ตลอดไป ด้วยความที่ว่าเจอคนดีด้วย เจอคนมีชื่อเสียง เจอคนที่ มีความดี ต้องบอกว่าคู่ดีอ่ะ คู่ที่มันเหมาะสมกันที่เป็นกิ่งทองใบหยก ไม่ใช่คู่ที่มัน เหลาะแหละเหยาะแหยะ หา ความแน่นอนไม่ได้ในชีวิต เดี๋ยววันนี้ผุบไปตรงนู้น เดี๋ยวโผล่ไปตรงนี้ เดี๋ยวไปหาคนนู้นที คนนี้ที เช็คเรตติ้ง สนุกสนาน นะ ไอ้ประเภทนี้มันชีวิตมันไม่ค่อยโตหรอก ประเภทแบบ ผุบๆโผล่ๆชีวิตโตไม่ได้ ประเภทไม่ค่อยทำมาหากินอะ วันๆแต่เช็คเรตติ้ง อะไรแบบเนี้ย ขืนอยู่ด้วย คบไปด้วย ชีวิตก็มีแต่จะตกต่ำอะนะ ดังนั้นคู่ของชาวสิงห์อะ มาแล้วและเป็นคนที่ดวงดีมาก คู่แบบทำมาหากินเก่ง มีการเงินที่แบบ จัดเต็ม คือถ้าตบถ้าแต่งไปเนี่ยคือ นะ จะถูกดูแลอย่างดี จะถูกอุ้มชูอย่างดี อยู่บนปราสาท อยู่บนหอคอย แต่ไม่ได้ถูกขังอยู่บนหอคอยนะ นะ ชาวสิงห์ ดวงดีดวงมีวาสนาในเดือนเมษาเนี่ย มีเกณฑ์ซื้อยวดยานพาหนะใหม่ๆ ปลูกบ้านหลังใหม่ ซื้อบ้านหลังใหม่ ชีวิตโชคดวงชะตาดีมากๆของชาวสิงห์ มาดูเรื่องของสุขภาพกัน สุขภาพเนี่ย ระวัง เรื่องของการเจ็บป่วยจาก ต้องบอกว่าเจ็บป่วยแบบเบาๆ จากลมฟ้าอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยว ร้อนขึ้นมาพึบพับอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนนู่นเดี๋ยวเปลี่ยนนี่อากาศมันไม่แน่นอนเนาะบางทีมันมี3ฤดูภายในวันเดียว ก็ระวังการเจ็บป่วยจาก นี่แหละ ลมฟ้าอากาศที่มันไม่ค่อยแน่นอนนี่แหละ แต่มันก็จะเป็นแบบ จิบจิบสิวๆชิวๆไม่ค่อยที่จะ ทำอะไรให้ชาวสิงห์จะต้อง เป็นหนักๆอุบัติเหตุก็ไม่มี อุบัติเหตุก็ไม่มีแล้วก็ แค่ ระมัดระวังไม่ประมาทแค่นั้นเองเพราะว่ามันเป็นเกณฑ์ดวงชะตาที่ดีสมบูรณ์แบบมากในช่วงของเดือนเมษาก็แค่ระมัดระวังป้องกันร่างกายออกกำลังกายดูแลชีวิตให้ดี ใช้ชีวิต อยู่บนความไม่ประมาทใช้ชีวิตอยู่บนความพอเพียง กินดื่มอย่างพอเพียงออกกำลังกายอย่างพอเพียงทำงานอย่างพอเพียงใช้ชีวิตให้มันสมดุลเขาเรียกว่าสมดุลมากกว่า ใช้ชีวิตให้มันสมดุลในแต่ละวันจะทำให้ชาวสิงห์ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ มีความสุขกับคนรักคู่ครองกับครอบครัว กับทุกๆสิ่งที่ชาวสิงห์จะได้มา ในช่วงของเดือนเมษา มีเกณฑ์ มีงานรื่นเริง อย่างที่บอกอาจจะเป็นงานมั่นงานหมายงานตกแต่งงานบุญงานบวชงานมงคลงานขึ้นบ้านใหม่ งานเลี้ยงงานสังสรรค์ จากกัลยาณมิตรจากเพื่อนฝูง ที่ดีๆ ไปแล้วมันก็จะมีความสุขมีความชื่นมื่นมีการกินดื่มพูดคุยพบปะสังสรรค์ จะเป็นช่วงเวลาที่ ชาวสิงห์ ไม่ได้มีความกังวลอะไรมากมาย นะขอให้เตรียมตัวเตรียมใจรับโชคลาภที่จะเข้ามาสู่ในชีวิตในเดือนเมษายนนี้ให้ดีนะคะชาวสิงห์ นี่ก็เป็นดวงโดยรวมของชาวสิงห์ทั้งหมดประจำเดือนเมษาปี 64 นะคะขอให้ชาวสิงห์ร่ำรวยทุกท่าน สมหวังทุกประการนะคะชาวสิงห์ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งให้กับ MALI TAROT แม่หมอพลังบวก วันนี้ดวงของชาวสิงห์ก็จบการอ่านคำพยากรณ์เพียงเท่านี้ จากไพ่ทารอตของเรา พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสถานที่สวยๆจากวัดอุโมงค์ด้วย เป็นโบราณสถานงามๆที่แม่หมอมาขอ อนุญาตถ่ายคลิป ถ่ายเป็นฉากหลังสวยๆวันนี้นะคะขอบคุณมากๆสำหรับทุกสถานที่เลยที่แม่หมอไปถ่ายทำขอบคุณมากจริงๆนะคะสวัสดีค่ะ